ทันทีที่ล้อเครื่องบินเจ็ตแอร์เวย์เที่ยวบิน เก้า ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ ต้นทางมหานครมุมไบแตะรันเวย์ยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บ่ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หญิงสาวเหยื่อค้าประเวณีบาห์เรนโทรศัพท์แจ้งผู้สื่อข่าว Springnews ทันทีว่ากลับถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้ว เพียงไม่กี่นาทีเธอถูกนำตัวขึ้นรถตู้ มุ่งหน้ากองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.ระหว่างทางเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ซักถามข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นถึงการถูกล่อลวงที่เกิดขึ้น
跟重庆跟新加坡啊。
ไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงของการสอบปากคำ เจ้าหน้าที่เน้นเนื้อหาการสอบสวนเพื่อทราบข้อเท็จจริง รวมทั้งขอความร่วมมือในการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการค้าประเวณีข้ามชาติและตัวการใหญ่ ซึ่งเธอได้มอบข้อมูลการสนทนาผ่านแชทไลน์และภาพหญิงสาวหน้าตาดีที่เก็บบันทึกไว้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ ภาพของหญิงสาวที่ถูกระบุว่าเป็นแม่แท็กอันเป็นธุระจัดหาเพื่อค้าประเวณีถูกนำเข้าสู่ระบบค้นหาภาพคนร้ายและพบข้อมูลที่สอดคล้องกับฐานข้อมูลเดิมที่ตำรวจมีในมือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวและมีหมายจับของปคม.ซึ่งเชื่อมโยงกับนักธุรกิจชายชาวสิงคโปร์ที่แต่งงานกับหญิงไทย คอนโดหรูแห่งหนึ่งใกล้สถานบันเทิงใหญ่ย่านพระรามเก้าสถานที่กบดานและศูนย์จัดหาคนไปค้าประเวณีในต่างแดนของแม่แทคอันเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดที่จะนำไปสู่การขยายผลจับกุมเครือข่ายค้ามนุษย์หลังจากนี้
ก็อยากถามเขานะคะว่าทำไมต้องหลอกกัน เราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ครอบครัวก็มีเหมือนกัน เราต้องดูแลครอบครัวเหมือนกัน ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ แค่เงินตัวเดียวเหรอ คุณถึงได้มีจิตใจแบบเนี้ย
กลับมาตอนขาไปเนี่ยจ่ายเขาไปประมาณ ห้าหมื่น
สี่
สี่หมื่นกลับมาถึงเมืองไทยเหลือตังค์กลับมาเท่าไหร่
หนึ่งแลกเป็นเงินไทยได้หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาท
การผจญโลกกว้างในบาห์เรนประเทศที่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางไม่เพียงเธอต้องออกค่าใช้จ่ายเองในการเดินทางแต่ได้ทำให้เธอต้องกลายเป็นบุคคลที่มีหนี้สินทำงานแลกกับการมีชีวิตรอดในแต่ละวัน
ตัวเราไปอยู่ที่อื่น ซึ่งเราไม่ได้ไม่อยากทำงานแบบนี้อือฮึ
มีผู้หญิงไทยพักอยู่กี่คนไหนที่เราพักอยู่ที่ไหน
เยอะอ่ะประมาณ
ห้องละกี่คน
ห้องละเป็นสิบคนสิบกว่าคนได้อือต่อห้องหนึ่ง
เรากินอยู่กันยังไงตอนนั้น
ก็กินอยู่คือเราก็ต้องจ่ายค่าห้องอาทิตย์ละแปดสิบดีนาร์ ก็กินรวมกันเขาจะทำกับข้าวเลี้ยง เอาไว้ให้กินตลอดมีกับข้าวให้กินก็คือเราก็ต้องจ่ายเขาอาทิตย์ละแปดสิบดีนาร์
กับข้าวเป็นกับข้าวประเภทไหนฮะ
ก็กับข้าวไทยบ้านเราเนี่ยไข่ต้มไข่ทอดผัดผักน้ำพริกปลาทูอะไรประมาณนี้
อัตราเงินบาทหนึ่งดีนาร์เท่ากับหนึ่งร้อยบาท
ใช่
สิบดีนาร์ก็คือแปดพัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในห้องนี้มีคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนก็คือหารกันคนละแปดร้อย
ประมาณนั้น
แล้วถ้าใครไม่ได้จ่ายก็คือไม่ได้พัก
ก็คือจะโดนย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้ายังไม่มีเขาเรียก ติดค่าห้อง ถ้าติดเยอะเขาก็จะโดนย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน
ข้อมูลหญิงไทยค้าประเวณีในบาห์เรนผ่านการติดต่อของแม่แท็กช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาเฉลี่ยเดินทางไปไม่ต่ำกว่าวันละ สามถึงสี่ คนและอาจสูงกว่า ห้าพัน คนในแต่ละปี ซึ่งรัฐบาลทั้งสองประเทศพยายามแก้ไขปัญหาล่อลวงการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง หากแต่บาห์เรนเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ชาติที่คนไทยเดินทางเข้าออกโดยไม่ต้องขอวีซ่าครั้งละไม่เกิน สิบสี่ วันและต่ออายุได้อีก สิบสี่ วันแต่กลับถูกใช้เป็นช่องทางของกลุ่มค้าประเวณีเพื่อหาประโยชน์จนกลายเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อ
ไปดูความคืบหน้า